สวัสดีวันนี้เรามาปัจฉิม คืออากาศร้อน คือร้อนอะแล้วเราหงุดหงิดอะเวลาเจออากาศร้อนเข้าใจปะ ตอนนี้ก็ พี่ๆเยอะมาก เยอะมากจริงๆดูกัน เยอะไหมล่ะ เออ ทีนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่ทุกคนเนาะ เนี่ยจะจบแล้ว แล้วก็ อะไรเหรอ ต้องทำหน้าแบบ alert ใช่ไหม แสดงความยินดีกับพี่ๆทุกคนด้วยเนาะ เออ แบบจะจบแล้ว แบบต้องเตรียมตัวเข้ามหาลัย แล้วก็ใช้เวลาตอนปิดเทอมให้มันคุ้มค่าที่สุด เพราะว่า ตอนนี้เราผ่านช่วงที่มันเป็นวัยรุ่นแล้ว ต้องคิดว่ามันเป็นผู้ใหญ่ ทุกปัญหาที่เข้ามามองให้มันเป็นเรื่องใหญ่ และทำมันเต็มที่ที่สุด ผลงานที่เราทำจะออกมาดี เพราะฉะนั้น strong strong โอเคปะ ก็ปลื้มปริ่มเนาะ แล้ว เราก็ขึ้นม หกแล้ว คือเร็วอะเร็วมากเลย
มึงเอาไปจ้างให้กูวาด
ร้อนบ๊ายบาย